สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกแล้วก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มักจะใช้สื่อบันเทิงหรือว่าสิ่งบันเทิงเนี่ยเอาไว้คลายเครียดในยามที่ตัวเองเนี่ยเกิดปัญหาหรือว่ามีความเครียดอะไรต่างๆนานานะครับสื่อบันเทิงเนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงละครหนังก็ตามแต่ใครจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมโลกของภาพยนตร์หรือว่าที่เรารู้จักกันเนี่ยนั่นก็คือ Hollywood เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงล่ะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมโลกของภาพยนตร์หรือที่เราเรียกกันว่า Hollywood กันนะครับจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ ในปี 1849 เนี่ยอเมริกาเนี่ยจะมีรัฐประมาณ 30 รัฐแต่มันจะอยู่ทางฝั่งตะวันออกซะหมดเลยมันยังไม่มีรัฐที่อยู่ฝั่งตะวันตกในเวลานั้นน่ะแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันยังเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่มันยังมีชนเผ่าพื้นเมืองอาศัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เป็นรัฐของอเมริกาอะไรทำนองนั้นและสมัยนั้นน่ะมันยังไม่มีรถยนต์รถไฟก็ไม่มีการเดินทางเนี่ยมันลำบากมากๆแล้วก็อันตรายด้วยอะไรอย่างนี้การที่จะก่อตั้งรัฐได้เนี่ยมันจะต้องมีคนเนี่ยประมาณ 60,000 คนแต่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมีแค่ 8,000 คนเท่านั้นนะครับแต่ทว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นสวรรค์ของนักล่าทองเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยถูกค้นพบทองในแถบตอนเหนือคนก็เลยแห่มาแคลิฟอร์เนียกันเพื่อที่จะค้นหาทองจาก 8,000 คนเนี่ยกลายเป็นแสนคนในเวลาต่อมาคือแบบก้าวกระโดดอ่ะเพราะว่าคนมันหิวทองกันอะไรทำนองนั้นแคลิฟอร์เนียเนี่ยจึงตั้งเป็นรัฐได้ในปี 1850 นะครับเป็นรัฐที่ 31 ของสหรัฐอเมริกาผู้คนส่วนมากที่เข้ามาแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงที่ทางเหนือของแคลิฟอร์เนียมีไม่กี่คนนะครับที่จะมาตั้งรกรากปักฐานที่ทางตอนใต้เพราะว่าทางตอนใต้เนี่ยมันเหมาะกับการทำฟาร์มอะไรทำนองนั้นแล้วก็อากาศแจ่มใสภูมิทัศน์ดีอะไรทำนองนี้1870 เนี่ยจึงได้มีการสร้างรางรถไฟตัดมายังแคลิฟอร์เนียอีกด้วยนะครับแล้วก็มี2คู่รักที่เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกแคลิฟอร์เนียหรือว่าเป็นผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับที่ณตรงนั้นเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือฮาวิแล้วก็ไอดาสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในแคนซัสแต่พวกเขาเนี่ยเบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกว่าอากาศมันหนาวเกินไปอยากที่จะหาที่อยู่ใหม่ที่อากาศดีกว่าเดิมหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เลยไปหาที่ดูผลปรากฏว่าไปเจอที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็รู้สึกว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยเหมาะแก่การทำฟาร์มนู่นนี่นั่นว่ากันไปก็เลยตกลงปรงใจตั้งหลักปักฐานที่แคลิฟอร์เนียกันนะครับต่อมาในพื้นที่ที่ฮาวิแล้วก็ไอด้าอยู่เนี่ยมีคนหลั่งไหลเข้ามาสร้างบ้านมากขึ้นเรื่อยๆจาก1หลังเป็น2หลัง3หลัง4หลังว่ากันไปจนสร้างเป็นชุมชนได้ในเวลานั้นเลยนะครับเมื่อมันกลายเป็นชุมชนได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีชื่อชุมชนไอด้าเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าเธอเนี่ยเคยได้ยินชื่อบ้านหลังหนึ่งในฟลอริดาเป็นบ้านที่สวยมากๆเลยบ้านหลังนั้นน่ะมีชื่อว่า Hollywood ไอด้าแล้วก็ฮาวิเนี่ยก็เลยตัดสินใจ ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้หรือว่าชุมชนนี้ว่า Hollywood นั่นเองนะครับจากนั้นไม่นานชุมชน Hollywood เนี่ยก็มีชื่อเสียงต่างๆนานานะครับผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆจนในที่สุดปี 1900 เนี่ยคนแสนกว่าคนเข้ามาอยู่ใน Hollywood เลยนะครับแล้วปี 1910 Hollywood ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ LA ไปแล้วล่ะครับแน่นอนว่าผู้คนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาใน Hollywood กันมากกว่าแสนคนเลยล่ะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยนั่นก็คือนักทำหนังที่อยากที่จะหา location ดีๆบรรยากาศดีๆเหมาะกับการทำหนังอะไรอย่างนี้เพราะว่าในสมัยนั้นน่ะการสร้างภาพยนตร์เนี่ยจะอยู่ในสตูดิโอที่ทึบน่าอึดอัดแล้วก็ฉากเนี่ยไม่ได้สมจริงตามที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยเหล่านักทำหนังเนี่ยก็เลยจะหา location ที่ดีเหมาะสมควรอะไรอย่างเงี้ยและ Hollywood เนี่ยก็เป็น location ที่เหมาะกับการทำหนังอะไรทำนองนั้นแหละครับและที่สำคัญเนี่ย LA หรือว่า Hollywood เนี่ยอยู่ห่างไกลจากเมโลพาร์คสำนักงานใหญ่ของเอดิสันสำหรับใครที่ไม่รู้จักเอดิสันนะครับเอดิสันเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์ที่ชื่อดังเอามากๆเลยนะครับผลงานประดิษฐ์ของแกเนี่ยมีมากมายแต่ผลงานชิ้นโบแดงของแกเนี่ยก็อย่างที่เรารู้จักกันนะครับนั่นก็คือประดิษฐ์หลอดไฟได้ไม่ใช่เพียงแค่ประดิษฐ์หลอดไฟได้นะครับเขาเนี่ยประดิษฐ์อีกตั้งมากตั้งมายหนึ่งในนั้นเนี่ยนั่นก็คือกล้องที่สามารถบันทึกภาพขยับได้หรือว่ากล้องวิดีโออะไรทำนองนั้นแหละครับแล้วก็จอขนาดยักษ์ที่สามารถฉายภาพได้พูดง่ายๆว่าจอโปรเจคเตอร์อะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะใครที่อยากจะดูภาพยนตร์เนี่ยจะต้องไปดูในจอเล็กๆที่สามารถดูได้คนเดียวมันก็เลยทำให้นักสร้างหนังทุกคนเนี่ยอยากที่จะใช้กล้องของเอดิสันแล้วก็จอโปรเจคเตอร์ของเอดิสันแต่ทว่าเอดิสันเนี่ยไม่ให้ใช้ฟรีๆต้องจ่ายตังค์ถ้าไม่จ่ายตังค์จะฟ้องร้องอะไรทำนองนั้นนักทำหนังทุกคนน่ะก็เลยตัดสินใจจะไปทำที่ LA เพราะว่าถ้าเอดิสันเนี่ยส่งทนายความมาฟ้องร้องกว่าทนายความจะมาฟ้องร้องถึงที่ LA เนี่ยไอ้นักทำหนังทุกคนเนี่ยมันก็เผ่นหนีออกไปหมดแล้วเพราะว่าไม่มีใครเนี่ยมาอยู่รอหน้ารอตาให้โดนจับหรอกหนึ่งในนักทำหนังที่มีชื่อเสียงนะครับนั่นก็คือซีซิล บี เดมิลนะครับเป็นผู้เขียนบทละครแล้วก็ผู้กำกับสารคดีในนิวยอร์กโดยเขาเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ Hollywood ในปี 1913 แล้วเขาเนี่ยก็คิดจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนึงนะครับที่เกี่ยวกับคาวบอยอะไรอย่างนี้แล้วในที่สุดเนี่ยเดอะมิลเนี่ยเขาก็ได้สร้างหนังขึ้นมานะครับที่มีชื่อว่า The Squaw Man เป็นภาพยนตร์ที่ชาวอังกฤษเนี่ยเดินทางมาตะวันตกและได้แต่งงานกับอเมริกันพื้นเมือง ซึ่งหนังนี้นะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นความแปลกใหม่ในยุคนั้นนะครับเนื้อหาของหนังเนี่ยมันเกี่ยวกับการแต่งงานที่แตกต่างเชื้อชาติ มันก็เลยเป็นความแปลกใหม่ในยุคสมัยนั้นเดอะมิลแล้วก็ผู้กำกับร่วมของเขาเนี่ยได้จัดตั้งศูนย์ใหญ่ของสำนักงานของเขาในโรงนาใน Hollywood ต่อมาภายหลังเนี่ยโรงนาแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางโลกของภาพยนตร์เลยก็ว่าได้นะครับหนังเรื่อง Squaw Man เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังเรื่องยาวเรื่องแรกของ Hollywood ก็ว่าได้นะครับ นับได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นก้าวแรกแล้วเป็นประตูบานแรกของ Hollywood และส่งให้ Hollywood เนี่ยเป็นศูนย์กลางของโลกภาพยนตร์ในณเวลานั้นเลยก็ว่าได้นะครับ อีกหนึ่งผู้กำกับที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ W. Griffith เป็นผู้กำกับหนังสั้นอะไรทำนองนั้นนะครับ ในปี 1914 เนี่ยเขาเนี่ยได้กำกับภาพยนตร์มหากาพย์ฟอร์มยักษ์เรื่อง The Birth of a Nation มีความยาวประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ และเรื่องราวเนี่ยก็แปลกใหม่พอสมควรนะครับ เป็นหนังที่สู้รบปรบมือกันอะไรทำนองนั้น โดยใช้ตัวประกอบเนี่ยนับร้อย และเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างใช้เทคนิคทันสมัยในยุคสมัยนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นความแปลกใหม่ในยุคสมัยนั้นเลย พอพูดถึงผู้กำกับภาพยนตร์แล้วเนี่ยก็มาพูดถึงนักธุรกิจกันบ้างนะครับ นักธุรกิจที่โดดเด่นอีกคนนึงนะครับที่มีชื่อว่าลูอิสบีเมเยอร์เขาเป็นนักธุรกิจเจ้าของโรงภาพยนตร์หลายแห่งในนิวอิงแลนด์นะครับเขาเนี่ยอยากที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงภาพยนตร์อะไรทำนองนั้นนะครับเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจตั้งบริษัทในปี 1916 นะครับเป็นตัวแทนศิลปินขึ้นมาชื่อว่า Metro Picture Corporation จากนั้นเนี่ยเขาก็จัดสรรหาผู้กำกับนักเขียนบทนักแสดงเพื่อที่จะมาเซ็นสัญญากับบริษัทของเขา และในปี 1912 เนี่ยบริษัทแห่งนี้เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น MGM อย่างที่เรารู้จักกันนะครับที่มีสิงโตเนี่ยคำราม บริษัท MGM เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยจับเซ็นสัญญาตั้งแต่นักแสดง ผู้กำกับยันตากล้อง ช่างไฟทุกคนน่ะโดนจับเซ็นสัญญาหมดเลยละครับ และนักธุรกิจอีกคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงเนี่ยนั่นก็คืออดอล์ฟ ซูคอร์ในปี 1916 เขาเนี่ยเดินทางมาที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็ก่อตั้งบริษัท Paramount Picture ขึ้นมา Paramount Picture เนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยที่ผลิตภาพยนตร์ แล้วก็ผลิตการ์ตูนที่มีชื่อเสียงนะครับนั่นก็คือ Popeye แต่บริษัท Paramount เนี่ยมีสัญญาเงื่อนไขว่าถ้าใครก็ตามที่มาเซ็นสัญญากับ Paramount แล้วเนี่ยจะไม่สามารถไปแสดงหนังให้กับสตูดิโออื่นได้หรือว่าบริษัทอื่นได้ และสัญญาเนี่ยก็มีอายุ 7 ปี เหมือนกับเป็นข้อผูกมัดอะไรทำนองนั้นนะครับแรกๆเนี่ยนักแสดงเขาก็โอเคหลังๆเนี่ยเขาเริ่มไม่โอเคแล้วหรอกครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยบทดีกว่าเด่นกว่าค่าตัวเยอะกว่า แต่ไม่สามารถไปแสดงได้ เพราะว่ายังติดสัญญากับ Paramount อยู่อะไรทำนองนี้แหละครับต่อมาซูคอผู้ก่อตั้งบริษัท Paramount เนี่ยก็คิดว่าอยากที่จะควบคุมโรงภาพยนตร์ที่ไม่ใช่ของเขา เขาเนี่ยก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นว่าโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรงภาพยนตร์อื่นๆเนี่ยเขาจะสั่งหนังที่มีดาราดังๆที่เป็นตัวแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นชาลีแชปปินอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อเป็นการดึงดูดให้ผู้คนน่ะมาชมภาพยนตร์ของเขาอะไรทำนองนั้น ซึ่งหนังที่มีดาราดังๆเนี่ยมาแสดงเนี่ยจะเรียกว่าหนังเกรด A โรงภาพยนตร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสั่งหนังเกรด A มาฉายในโรงภาพยนตร์ของเขาซูคอเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปคุยกับเจ้าของโรงภาพยนตร์ แล้วบอกว่าถ้าคุณจะสั่งหนังเกรด A ของบริษัทเราเนี่ยคุณต้องพ่วงหนังเกรด B ของเราไปด้วย ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ยอม ซึ่งเจ้าของโรงหนังเนี่ยก็ต้องยอมไปเพราะว่าอยากจะได้หนังเกรด A ของบริษัทพาราเมาต์วงการภาพยนตร์ใน Hollywood เนี่ยเติบโตแล้วก็มีเงินสะพัดมหาศาลเลยนะครับ โดยมี 5 จักรพรรดิผมเรียกอย่างนี้นะ เป็นบริษัทที่ควบคุมวงการหนังในยุคนั้นเลยนะครับ นั่นก็คือ Paramount MGM Warner Brothers 20th Century Fox RKO เป็น 5 บริษัทที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นเลยนะครับ เมื่อภาพยนตร์ประสบความสำเร็จมีคนดูมากมายแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ ดารานักแสดงที่แสดงหนังนั้นๆน่ะมีชื่อเสียงตามมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาลีแชปปินที่หนังของเขาที่เขาแสดงเนี่ยทำเงินเนี่ยหลายล้านเหรียญเลยนะครับ พูดถึงดารานักแสดงแล้วเนี่ยก็มีอยู่คู่หนึ่งนะครับที่เป็นคู่รักซุปตาร์ที่ถือได้ว่ามีอิทธิพลในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับที่มีชื่อว่าดักลาสแฟร์แบงค์แล้วก็แมรี่พิกฟอร์ดสองคู่รักคู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคู่รักซุปตาร์คู่แรกของโลกก็ว่าได้เลยนะครับสองคนนี้เนี่ยสนิทกับชาลีแชปปินเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรทำนองนั้น 3 คนนี้เนี่ยก็เลยมาพูดคุยกันแล้วก็จัดตั้งบริษัทขึ้นมา เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับภาพยนตร์อะไรทำนองนั้นนะครับที่มีชื่อว่า United Artists แต่ทว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันคือภาพยนตร์เงียบ แต่ในที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ภาพยนตร์นี้เนี่ยมีชื่อว่า The Jazz Singer เป็นภาพยนตร์เสียงเรื่องแรกที่ได้ออกฉาย และเปลี่ยน Hollywood ไปตลอดกาล การเข้ามาของภาพยนตร์เสียงเนี่ยมันทำให้ดารานักแสดงที่เป็นหนังเงียบเนี่ยต้องเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกไปทำงานที่อื่น เพราะว่าเสียงของตัวเองนั้นไม่โดดเด่นพอที่จะสามารถแสดงหนังภาพยนตร์เสียงได้อะไรทำนองนั้นแหละครับ ในช่วงทศวรรษที่ 30 เนี่ยเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยประสบปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกนะครับ คนตกงานเนี่ยเป็นเบือเลย และสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความบันเทิงแล้วก็มีความคลายเครียดน่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยนั่นก็คือภาพยนตร์นะครับเพราะว่าคนที่พอมีเงินเก็บอยู่บ้างเนี่ยก็มักจะไปดูหนังเพื่อผ่อนคลายอะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งในยุคนี้เองนะครับเป็นยุคทองของ Hollywood ก็ว่าได้เลยนะครับ มีการผลิตภาพยนตร์เป็นจำนวนมากแล้วก็หลากหลายอีกต่างหาก และในยุคนี้นะครับก็มีการนำเทคนิคใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นั่นก็คือเทคนิค color สีสดใสที่แตกต่างจากยุคก่อนๆที่มักจะเป็นหนังขาวดำพอมันเป็นยุคทองของภาพยนตร์แล้วเนี่ยผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยก็มักจะพาเด็กๆ หรือว่าลูกๆหลานๆเนี่ยไปที่ Hollywood เพื่อที่จะได้มีแมวมองเนี่ยพาลูกพาหลานเข้าวงการอะไรทำนองนั้นนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าอาชีพดารานักแสดงเนี่ยเป็นที่ยอดฮิตในสมัยนั้นก็ว่าได้ ซึ่งดาราเด็กคนแรกที่ก้าวมาเป็นซุปตาร์เนี่ยนั่นก็คือเชอร์ลีเทมเพิลเชอร์ลีเนี่ยเซ็นสัญญากับบริษัทฟ็อกในปี 1933 โดยวัยเพียงแค่ 5 ขวบเท่านั้น และในปี 1934 เนี่ยเธอก็ได้มีหนังเรื่องแรกที่ออกมานั่นก็คือ Big Eye ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเธอทั้งประเทศ ถึงแม้ว่าอาชีพดารานักแสดงเนี่ยจะเป็นที่ นิยมของผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆในสมัยนั้นนะครับแต่ทว่าด้านมืดมันก็ยังมีอยู่เพราะว่าเมเยอร์เจ้าของ MGM เนี่ยได้บังคับเด็กในสังกัดของตัวเองเนี่ยถ่ายหนังทั้งวันทั้งคืนหรือทำงานเนี่ย18 กว่าชั่วโมงและไม่หนำซ้ำเนี่ยถ้าเด็กในสังกัดว่างเนี่ยจะให้เด็กเหล่านี้เนี่ยไปเรียนการเต้นรำว่ายน้ำขี่ม้าเพื่อที่จะได้เอาทักษะนี้เนี่ยเอาไปเล่นในภาพยนตร์อะไรทำนองนั้นนะครับจนล่วงเลยมาปี 1948 อิทธิพลของสตูดิโอต่างๆหรือว่าสตูดิโอ 5 จักรพรรดิเนี่ยก็เริ่มจางลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยมองว่าสตูดิโอเหล่านี้เนี่ยมีอิทธิพลแล้วก็มีการใช้อำนาจผูกมัดมากเกินไปอะไรทำนองนี้เพราะว่าสตูดิโอใหญ่ๆหลายแห่งเนี่ยมันมีโรงภาพยนตร์เป็นของตัวเองมันทำให้โรงภาพยนตร์เล็กๆเนี่ยไม่สามารถเช่าหนังดังๆได้เพราะว่าหนังดังๆเนี่ยถูกเอาไปฉายในโรงภาพยนตร์ของสตูดิโอใหญ่ๆหมดแล้วและแถมไม่พอเนี่ยถ้าโรงภาพยนตร์เล็กๆเนี่ยจะเช่าหนังดังๆมาเนี่ยก็ต้องพ่วงด้วยหนังเกรด B ต่างหากมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโรงหนังเล็กๆเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมสักเท่าไหร่รัฐบาลเนี่ยก็เลยทำการฟ้องสตูดิโอเหล่านี้นะครับมันก็เลยทำให้สตูดิโอยักษ์เหล่านี้เนี่ยต้องขายโรงภาพยนตร์ของตัวเองไปนั่นเอง5จักรพรรดิก็เหลือแค่ชื่อเท่านั้นแหละครับในเดือนธันวาคมปี 1941 เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็มีชายชาวอเมริกันทุกคนเนี่ยประมาณ 16 ล้านกว่าคนเนี่ยก็เข้าร่วมกองทัพสัมพันธมิตรอะไรทำนองนั้นนะครับประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดีรูสเวลต์เนี่ยก็เห็นประโยชน์จาก Hollywood คิดว่า Hollywood เนี่ยน่าจะมีประโยชน์ทางทหารอะไรทำนองนั้นนะครับก็เลยคิดว่าไปพูดคุยกับผู้กำกับหลายๆคนที่มีชื่อเสียงทางด้านหนัง Hollywood ซึ่งผู้กำกับทุกคนเนี่ยก็ยินดีที่จะร่วมมือกับทางรัฐบาลอะไรทำนองนั้นนะครับก็มีการสร้างหนังสารคดีเกี่ยวกับการไปรบอะไรทำนองนี้เพื่อให้คนที่ไม่ได้ไปรบเนี่ยเห็นว่ามันมีความจำเป็นจริงๆนะที่จะต้องเข้าร่วมสงครามรวมไปถึงผู้กำกับหลายๆคนเนี่ยก็มีการเข้าร่วมสงครามด้วยซ้ำไปมันก็เลยทำให้ในช่วงนั้นน่ะมีแต่หนังที่เกี่ยวกับเรื่องสงครามมีการต่อสู้อะไรทำนองนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดารานักแสดงที่มีความสามารถแล้วก็โด่งดังเนี่ยเขาก็ทำประโยชน์ให้กับรัฐบาลนะครับมีการเข้าร่วมกับกองทัพด้วยหรือว่าจัดการแสดงทำเท่าที่ทำได้พอหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมหาอำนาจก็แบ่งออกเป็น2ฝ่ายนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพโซเวียตซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายประชาธิปไตยส่วนสหภาพโซเวียตคือผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์สหรัฐอเมริกาเนี่ยเกรงกลัวคอมมิวนิสต์เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ารัฐบาลสหรัฐกลัวว่าโซเวียตจะเข้ามายึดครองประเทศอะไรทำนองนี้มันก็เลยลามไปถึง Hollywood ด้วยเพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาจากวิสคอนซินเนี่ยชื่อว่าโจเซฟเนี่ยได้ตั้งข้อสงสัยว่าผู้ผลิตภาพยนตร์หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงการภาพยนตร์เนี่ยอาจจะใส่ข้อความหรือว่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ก็เลยเกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นคนในวงการก็มาชี้แจงข้อเท็จจริงผลปรากฏว่าศาลตัดสินว่ารอดไม่มีความผิดต่อมาเนี่ยสิ่งที่ทำให้โลกของภาพยนตร์เนี่ยนั้นสั่นคลอนนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าโทรทัศน์ ในปี 1945 เนี่ยก็ได้มีการสำรวจว่าชาวอเมริกันเนี่ยรู้จักโทรทัศน์บ้างไหมผลปรากฏว่ามีไม่กี่ครัวเรือนนะครับที่รู้จักโทรทัศน์แต่เข้าสู่ในยุค 50 เนี่ยโทรทัศน์ก็ได้ถูกขายออกไปกว่า 6 ล้านเครื่องแต่ยุคนั้นน่ะรายการส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นขาวดำแล้วก็มีเพียงประมาณ 7 กว่าช่องแต่ทว่าโทรทัศน์เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะว่ามีรายการโทรทัศน์ที่มีหลากหลายแนวทั้งซีรีส์แนวตลกแนวคาวบอยสืบสวนสอบสวนอะไรต่างๆนานาและมีหนำซ้ำฟรีอีกด้วยเด็กๆที่ดูหนังโรงภาพยนตร์ทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็กลายมาเป็นติดรายการโทรทัศน์ไปแล้วล่ะครับเพราะว่ามันฟรีมีหนำซ้ำเนี่ยยังติดอยู่กับบ้านตื่นขึ้นมาเสียบปลั๊กนอนดูได้เลยพอวงการโทรทัศน์เริ่มมาแรงเนี่ยทำให้วงการภาพยนตร์เนี่ยถึงกับซบเซากันเลยแหละครับในปี 1946 เนี่ยได้มีการสำรวจการออกไปชมภาพยนตร์เนี่ยผลปรากฏว่าชาวอเมริกันเกือบ 90 ล้านคนเนี่ยออกไปดูหนังอาทิตย์ละ 1 ครั้งแต่ในปี 1960 เนี่ยเหลือเพียงแค่ 40 ล้านคนเท่านั้นที่ไปดูหนังอาทิตย์ละ 1 ครั้งมันก็เลยทำให้ United Artists Studio ยักษ์ใหญ่ที่มีชาลีแชปปินแล้วก็คู่รัก 2 คนที่ตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยต้องขายพื้นที่บางส่วนของโรงถ่ายเพื่อที่จะมาสร้างคอนโดห้างสรรพสินค้าอะไรทำนองนั้น Universal ก็ทำด้วยเช่นกันนะครับเพื่อที่จะหารายได้เนี่ยเข้าบริษัทนั่นเองและหลายๆบริษัทก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่มีเพียงไม่กี่บริษัทที่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์หรือว่ายุคนั้นๆได้นะครับหนึ่งในนั้นนั่นก็คือ Walt Disney Production ที่สามารถปรับตัวได้ทันแล้วก็เบนเข็มจากการที่ถ่ายภาพยนตร์หรือว่าการผลิตภาพยนตร์การ์ตูนเนี่ยที่ฉายในโรงหนังเนี่ยดันมาฉายในโทรทัศน์แทนหรือว่าผลิตรายการโทรทัศน์แทนนั่นเองหลายๆสตูดิโอเนี่ยก็เอาบริษัท Walt Disney เนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วก็ทำตามแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการผลิตภาพยนตร์เลยนะครับก็มีการผลิตภาพยนตร์ออกมามากพอสมควรนะครับก็มีหลายเรื่องที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีหลายเรื่องที่ขาดทุนกันไปนะครับก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตแหละครับณในเวลานั้นน่ะภาพยนตร์ดีๆหลายเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ผลิตในอเมริกาหรือว่า Hollywood แล้วแต่ผลิตในยุโรปเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็มีการฉายเนี่ยในวงแคบและเซ็นเซอร์เนี่ยก็ไม่รุนแรงมากพอที่จะสามารถเซ็นเซอร์คำหยาบเรื่องเพศความรุนแรงในหนังอะไรทำนองนี้จนในปี 1968 เนี่ยระบบเซ็นเซอร์ในอเมริกาเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วยการจัดเรทอายุผู้ชมคือสามารถผลิตภาพยนตร์ที่มีความรุนแรงเรื่องเพศคำหยาบได้ตามสบายแต่ทว่าจะถูกจัดเรทอายุผู้ชมอะไรทำนองนี้เหมือนกับว่าต่ำกว่า 20 ห้ามดูอะไรทำนองนี้แหละครับจนกระทั่งล่วงเข้าสู่ยุค 70 เนี่ยผู้กำกับระดับตำนานอีกคนนึงเนี่ยนั่นก็คือซานฟิสฟอร์ดคอปโปล่าได้นำเรื่องภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Godfather ได้ออกฉายในปี 1972 Godfather เนี่ยเป็นเรื่องราวของความขัดแย้งของมาเฟียในนิวยอร์ก2ตระกูลและผลิตโดยพาราเมาท์ในตอนแรกเนี่ยทางบริษัทอยากที่จะได้ดาราดังๆเนี่ยมาแสดงแต่ทว่าผู้กำกับคอปโปล่าเนี่ยกลับบอกว่าอยากที่จะได้ดาราใหม่ๆมาแสดงมากกว่าก็เลยเอาไดแอนคีตันแล้วก็อัลปาซิโนมาแสดงนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้ บริษัทเนี่ยก็ต้องยอมเสี่ยงแต่ทว่าความเสี่ยงนั้นมันกลับทำให้ประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเดิมเสียอีกเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักหนังเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยโคตรดีเลยแหละครับและในยุคนี้เนี่ยก็ถือกำเนิดผู้กำกับดังๆมากมายนะครับหนึ่งในนั้นนั่นก็คือสตีเฟนสปิลเบิร์กที่เขาเนี่ยได้สร้างภาพยนตร์ที่ทำให้ทั่วทั้งโลกเนี่ยรู้จักเขาเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องจอในขณะที่เขาเนี่ยได้อายุ 27 ปีเนี่ยเขาได้อ่านนิยายเรื่องจอของปีเตอร์เบลลี่แล้วก็รู้สึกว่าชอบก็อยากที่จะเอานิยายเรื่องนี้เนี่ยมาทำหนังแต่ถ้าว่าการถ่ายทำหนังเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่ามันต้องถ่ายทำที่ทะเลแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับฉลามขาวที่ออกมาทำร้ายผู้คนที่มาเที่ยวชายหาดอะไรทำนองนั้นมันมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจคลื่นลมแรงหุ่นฉลามก็เอาแต่เสียไม่สามารถถ่ายได้จน Universal บริษัทที่ออกทุนให้ทำหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าไม่พอใจโปรเจกต์นี้แล้วก็การทำหนังเรื่องนี้นะครับอยากที่จะให้โปรเจกต์หนังเรื่องนี้เนี่ยมันล่มๆไปซะแต่ทว่าโชคดีที่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ล่มแล้วก็ไปต่อจนถึงจนจบแล้วก็ได้ออกฉายอะไรทำนองนี้นะครับจอได้ออกฉายในเดือนมิถุนายนปี 1975 สปีลเบิร์กแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเจ๊งแน่นอนเพราะว่ามัน fail มาตั้งแต่การถ่ายทำแล้วแล้วก็มีปัญหากับบริษัทอีกต่างหากแต่ทว่ามันผิดคาดเว้ยมันโด่งดังจนถึงต้องมีภาคต่อสปีลเบิร์กเนี่ยก็กลายเป็นผู้กำกับดังทันทีแล้วก็สร้างหนังระดับตำนานตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียนาโจนส์นะครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอีกคนหนึ่งจอร์จลูคาสผู้ที่ชื่นชอบในภาพยนตร์อะไรทำนองนั้นในปี 1971 เนี่ยเขาก็ได้เปิดสตูดิโอเป็นของตัวเองนะครับที่มีชื่อว่าลูคาสฟิล์มแล้วก็มีการวางแผนที่จะทำหนังแล้วซึ่งหนังของเขาเนี่ยจะผสมผสานเกี่ยวกับหนังคาวบอยแล้วก็หนังอวกาศรวมกันจอร์จลูคาสเนี่ยมีความคิดว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้ใครเนี่ยมาชี้บงการหรือว่ามาชี้นิ้วสั่งให้ต้องไปอย่างนั้นให้ต้องทำอย่างนี้อะไรทำนองนี้ก็เลยต้องเขียนบทเองแล้วก็ตะเวนหาทุนเองอะไรทำนองนี้แต่ทว่าหนังของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากที่จะเสี่ยงให้ทุนสักเท่าไหร่เพราะว่าหนังของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลุดโลกแล้วก็อวกาศนิดๆนึงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วก็จอร์จลูคาสเนี่ยยังเขียนภาคต่ออีกต่างหากโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนังที่จะมีภาคต่อเนี่ยคือหนังที่ทำไปแล้วออกฉายแล้วและประสบความสำเร็จจึงมีภาคต่อหนังยังไม่ออกเลยหนังยังไม่ได้ทำเลยหนังยังไม่ได้ฉายเลยแต่ถ้าว่ามีหนังภาคต่อมาแล้วหลายๆสตูดิโอเนี่ยก็เลยไม่ออกทุนให้มีหนึ่งที่นะครับที่ออกทุนให้นั่นก็คือ 20th Century Fox ที่ตกลงออกทุนให้กับลูคัสทำหนังซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยทั่วโลกรู้จักแน่นอนที่มีชื่อว่า Star Wars Star Wars ออกฉายปลายเดือนพฤษภาคมปี 1977 นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และหลายคนเนี่ยคลั่งไคล้หนังเรื่องนี้จนถึงขั้นบอกกับตัวเองว่านับถือศาสนาเจไดเลยแหละครับ ในวงการภาพยนตร์เนี่ยมีหนึ่งสิ่งที่ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือรางวัลออสการ์ที่มีการมอบมาตั้งแต่ปี 1962 แล้วล่ะครับ จนถึงปัจจุบันก็มีการมอบอยู่ แต่มันมีความชัดเจนอยู่ตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยรางวัลส่วนใหญ่เนี่ยมีไว้สำหรับคนผิวขาวแล้วก็ผู้ชายเท่านั้น มีความเหยียดเพศนิดนึงแล้วก็เหยียดผิวอะไรทำนองนี้นะครับ ในประวัติศาสตร์ 90 ปีของการมอบรางวัลออสการ์เนี่ยมีเพียงผู้กำกับผิวสีเพียง 5 คนเท่านั้นที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล แล้วก็ไม่มีใครชนะเลย แล้วก็มีผู้กำกับหญิง 5 คนเช่นกันนะครับที่ถูกเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์ พอมาปี 2016 เนี่ยที่มีการประกาศรางวัลออสการ์ไปเนี่ยก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับหลายๆคน เพราะว่ามีหนังดีๆหลายเรื่องนะครับที่ผู้กำกับเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้กำกับหลายคนหรือว่านักแสดงหลายคนน่ะก็เป็นผิวสีด้วย มีความสามารถไม่ต่างกับคนที่ได้เสนอชื่อเข้าชิง แต่ทว่าไม่มีใครที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์เลย มีแต่นักแสดงที่เป็นคนผิวขาว แล้วก็ผู้กำกับเป็นผู้ชายเท่านั้น นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ามีการเหยียดผิวแล้วก็เหยียดเพศอีกด้วย อเมริกาในสมัยก่อนน่ะเขาจะให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยเข้าร้านเหล้าไม่ได้เลยนะ ผู้ชายเข้าได้อย่างเดียว มันจึงเกิดการประท้วงกันเกิดขึ้นนะครับ ชื่อประท้วงเนี่ยก็มีชื่อว่า Oscars So White การประท้วงครั้งนี้เนี่ยมันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการเสนอชื่อรางวัลหรือว่าการมอบรางวัลออสการ์ที่มีความยุติธรรมมากขึ้น ในณปัจจุบันนี้นะครับหนังหลายเรื่องหรือว่าหนังที่ประสบความสำเร็จหลายเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายทำที่ Hollywood กันแล้วล่ะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม Hollywood เนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางภาพยนตร์ของโลกใบนี้มันมีเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้ Hollywood เนี่ยเป็นระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นที่ที่จารึกในประวัติศาสตร์ตลอดไปที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมแสดงให้เห็นว่าวงการ Hollywood หรือว่าวงการภาพยนตร์เนี่ยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีแสงสว่างเสมอไปมันมีทั้งแสงสว่างแล้วก็ความมืดปะปนกันไปนะครับมันไม่มีหรอกที่จะมีแสงสว่างอย่างเดียวความมืดอย่างเดียวนะครับวงการภาพยนตร์เนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าอุ้ยมันแสงสว่างมันสวยงามอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าว่าเรายังไม่เคยเห็นความ dark ของวงการ Hollywood ไงครับถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดเลยนี่หว่าโลกใบนี้เนี่ยมันมีทั้งขาวทั้งดำอยู่คู่กันไปแสงสว่างย่อมมีความมืดไม่ว่าตัวเราจะใหญ่แค่ไหนเงามืดก็ยิ่งใหญ่ตามตัวของเราไปนะครับมันคือสัจธรรมของโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนไปตลอดทุกสิ่งทุกอย่างมีขึ้นก็มีลงมันคือสัจธรรมที่โลกใบนี้เนี่ยสอนให้กับเราได้เรียนรู้นะครับนี่ก็ เป็นเรื่องคร่าวๆนะครับที่ผมหยิบยกมาในวงการ Hollywood นะครับมีอีกเยอะแยะมากมายที่ผมไม่ได้เล่าไปนะครับถ้าผมขาดตกบกพร่องยังไงหรือว่าถ้าผมพูดข้อมูลผิดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปถ้าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ